สวัสดีนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่พรจะมาโชว์ผลงานพี่พร <laughs> ผลงานผ่าบอนสีนะทุกคนค่ะ เนี่ยฝีมือพี่พรจะผ่าบอนสีแบบบ้านๆนี้ ถือว่าใช้ได้นะคะค่ะฮองเฮานะทุกคนค่ะ ที่จริงที่จริงพี่พรเอาแบ่งออกไปปลูกรอบหนึ่งแล้วนะค่ะ เขาขึ้นไม่พร้อมกันพี่พรก็เลยเหลือไว้ในถังแต่แต่ไม่ได้ห่อหุ้มอีกนะทุกคนไม่ได้หุ้มอีกพี่พรก็เอาไปตั้งไว้ในตู้ค่ะตั้งไว้ในตู้อบ แล้วเขาก็เกิดมาแบบนี้แหละค่ะ ส่วนที่เกิดก่อนพี่พรก็เอาไปปลูก <laughs> มีอีกกอหนึ่งที่พี่พรจะโชว์วันนี้ เนี่ย บางครั้งผ่าบอนก็ขึ้นกับบุญวาสนาอยู่นะทุกคน นี่คือ พระยาเกษตรสงครามเนาะ ค่ะที่จริงเขาก็จะใบมีใบแดงเนาะ มีมีป้ายแดงสลับกันแต่ขึ้นมาหรือเขายังไม่ป้ายหรือยังหรือเปล่าไม่รู้นะคะเขียวหมดเลย <laughs> นี่ถือว่าบุญวาสนานะทุกคนถ้าขึ้นมาป้ายก็อีกราคาหนึ่งถ้าไม่ป้ายก็ถ้าก็จะเป็นนางเขียวหรือนางอะไรคอยดูอีกนะคะเนี่ย ผ่าบอนก็แบบนี้แหละบางครั้งนะคะค่ะแล้วพี่พรจะปลูกให้เพื่อนๆดูว่าพี่พรใช้ดินอะไรนะคะ พี่พรถอนมานะทุกคนถอนมาจากอีก กระบะหนึ่ง พี่พรก็ใช้นี่แหละใบก้ามปู ใบก้ามปูหมัก ที่พี่พรทำไว้ ประมาณสามเดือนก็จะได้ประมาณนี้นะทุกคน ค่ะ พี่พรก็ใส่ดินเล็กน้อย วันนี้ลูกชายไม่ได้ผสมดินปลูกเอหัวช้างด่างเหลือง พี่พรก็เลยเอา ไม่ได้ผสมเยอะ ก็ใส่แกบเผานิดหน่อยนะทุกคนพี่พรไม่ได้ใส่เยอะ ค่ะ เนี่ย ปลูกแบบนี้ปลูกง่ายๆถ้าได้กระถางรุ่นนี้เหมาะเลย ต้นนี้น่าจะเป็นปีกกินนารีนะคะ เลี้ยงบอนก็ง่ายๆแบบนี้เลยทุกคน ขอให้เรามีหัวแม่พันธุ์ผ่าเนาะ ค่ะ ก็ให้เรามีหัวแม่พันธุ์ผ่า เราก็ทำไป เราก็ทำไปเป็นรุ่นๆแบบนี้เลยค่ะ เมื่อพี่พรทำไปอาทิตย์ที่แล้วก็ ติดแล้วทุกคนลากเดินแล้วเดี๋ยวจะเอาให้ดูให้พี่พรทำนี่เสร็จก่อน สวย ถ้ากระถางใหญ่ไปก็เปลืองดินนะทุกคน นี่ปีกกินรีต้นนี้ปีกกินรีนะคะเนี่ย ปีกกินรีเพื่อนๆก็ถามหาไซส์แม่พันธุ์พี่เยอะ ไปดูช่องยายพินยายพินว่าต้นฝนฝนลงเนี่ยบอนสีนี่ขายดี ขยายพันธุ์ไว้เลยทุกคนยายพินบอก <laughs> มัน คนที่ไม่มีหัวนี่แหละไม่ได้ผ่านี่แหละก็ แต่พี่พรก็ได้ขายเรื่อยๆห่อทุกวันนะทุกคน ขายเรื่อยๆส่งเพื่อนๆเรื่อยๆเนี่ย อันนี้คือแม่พันธุ์ตัวเอง นะคะผ่า พอทำเสร็จแล้วก็รดน้ำ นี่ก็คือแม่พันธุ์ตัวเอง เนี่ยทำแบบนี้ ไม่ยากนะทุกคน วันนั้นลูกชายพี่พรซื้อใบก้ามปูซื้อเป็นกระสอบเลยไม่รู้กระสอบเท่าไหร่พี่พรไม่ได้ถาม แบบซื้อมาแล้วมาหมักหมักเอง ถ้าเราไปซื้อแบบที่เขาหมักเสร็จแล้วนี่จะจะใช้เงินเยอะถ้าเราเลี้ยงบอนเยอะเนาะ ถ้าเราเลี้ยงเล็กๆน้อยๆก็ไม่เท่าไหร่เราก็ซื้อเขาใช้ก็ได้ นี่สวยเลยนะทุกคนเนี่ย บอนหน้านี้นะถ้าลายแดงไม่ลงนี่สวย ลายแดงลงนี่แหละ ปัญหามัน ปีกกินรีกวนอิมกวนอูฮองเฮาพวกนี้ถ้ามีก็แบ่งปันได้เรื่อยๆนะทุกคน ก็ชาวบ้านเราก็ เลี้ยงอยู่ เลี้ยงง่าย บอนแพงๆก็ สำหรับพวกเราฝีมือไม่ถึงนี้ก็เลี้ยงยากอยู่นะสำหรับพี่พรพี่พรก็ว่าเลี้ยงยากอยู่ บอนสมัยใหม่นะ ซื้อมาแพงๆก็ มุดหมดเลย ถ้ามุดแบบว่าเขา เขามีหัวหรือเขาแก่แล้วนะก็ไม่ตายเขาถือว่าเขาลงหัว แต่ถ้าบอนอย่างเล็กๆอย่างนี้มุดลงไปเนี่ยโอกาสที่จะรอดเนี่ยก็ยากอยู่ ถ้าเป็นบอน rare item นะทุกคน เป็นบอนแพงบอน rare item น่ะ โอกาสที่จะรอดก็ยากอยู่ ในในกระถางนี้จะถอนก่อนถอนแล้วรดน้ำแต่พี่พรก็ลดไว้รอบหนึ่งแล้วนะทุกคน เราลดอีกให้ดินข้างล่างเปื่อยยุ่ย ตอนพี่พรผ่าก็ใช้แต่ทรายนะคะ ก็ใช้แต่ทราย ใช้แต่ทรายและทีนี้พอ พอพี่พรเอาเอาออกชุดแรกเนาะพี่พรใส่เยอะไปชุดแรกที่เขาเกิดก่อนพี่พรแยกออกมาปลูกไปรอบหนึ่งแล้วแล้วพี่พรก็เลยเอาเนี่ยใบก้ามปูโรย โรยให้เป็นอาหารเขา โรยโรยโรยหลังจากที่เอาออกไปแล้วนะทุกคนค่ะไม่ใช่ตอนตอนที่ผ่าใหม่ๆนะ ค่ะถ้าตอนผ่าใหม่ๆกลัวมันจะเน่าเนาะ เนี่ย อู้ขาดขาด <laughs> เนี่ย ไหมทุกคน รากเดินแข็งแรงดีมากเลย เนี่ย รากเดินแข็งแรงดีมากเลย อืม ต้นเล็กติดออกมา บางครั้งเขาก็เกิดไม่พร้อมกัน เราก็ทำไปเรื่อยๆแบบนี้นะทุกคนนี่แหละพี่พรว่าปลูกเงิน บางต้นเนี่ยเพิ่งเพื่อนเขาจนออกใบจนดอกอะไรตัวเองเพิ่งขึ้นนะเห็นไหมทุกคนเนี่ย พี่พรก็จะเอาไว้ตรงนี้แหละก่อน ยังไม่ปลูก เดี๋ยวไปตั้งไว้คืน เล็กๆนี่ยังไม่ปลูกเอาไว้นี่แหละเนาะ ปลูกที่โตๆก่อนเอาไปตั้งไว้ตู้แล้วเขาก็ขึ้นมาอีกนะทุกคนบางบางชิ้นเนี่ย บางชิ้นยังไม่เกิดแต่ไม่เน่านะพักตัวนานมากเนี่ย เนี่ยเนี่ยชิ้นเนี้ยเนี่ยเห็นไหม ยังยังไม่เกิดแต่ไม่เน่านะยังแข็งเป๊กอยู่เลยนะทุกคน เนี่ยนี่เห็นกำลังเห็นหน่อเนี่ยเนี่ยกำลังขึ้นหน่อเนี่ย หรือบางครั้งเพื่อนอาจจะเบียดเสียดเนาะค่ะเพื่อนอาจจะเบียดเสียด ก็เลยยังไม่ขึ้น ผ่าที่นึงเนี่ยได้เยอะค่ะ ดู พอขายแล้วแต่ยังไม่ออกจากกระบอกเพาะเลย ห้องเฮานะทุกคนเนี่ย ห้องเฮาจะต่างกับนาคราชตรงที่เขามีจุด ถ้านาคราชจะไม่มีจุดนะ รากเดินเต็มเลย โอเคนะคะ ทุกคนพี่พรปลูกให้ดูกับดินที่พี่พรใช้ก็มีแค่นี้เลยค่ะเดี๋ยวจะพาที่จะพาดูต้นที่พี่พรปลูกเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนาะให้ดูว่าติดหรือยัง นี่นะคะเพื่อนๆที่พี่พรปลูกอาทิตย์ที่แล้วเห็นไหม ขึ้นสวยเลย อยู่นอกตู้นะคะเนี่ย ปีกกินรี นี่ดู พวกนี้ก็ ต้นนี้น่าจะเป็นเพชรพันล้านนะทุกคนเนี่ย พี่พรผ่าฝีมือพี่พรผ่าหมดเลยเนี่ย นั่นก็ผีเสื้อชมพูนะคะ ผีเสื้อชมพู เดี๋ยวพี่พรเอาให้ดูอัปเดตให้ดูเมื่อ เปลี่ยนกระถางเล็กๆค่ะ อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเห็นไหม แดงสวย นี่คือปีกกินรีนะทุกคนอาทิตย์นี้เนี่ยบอนเริ่มสวยแล้ว ที่อยู่ในกระบะ สวยนะคะเนี่ย นี่แหละทุกคนพี่พรเอาให้ดู ถ้าใครมีแม่พันธุ์มีหัวแล้วเนาะแล้วก็ทำไป พักผ่อนหย่อนใจไปเขาเราก็สร้างมูลค่าในตัว นอกจากความสวยงามแล้ว นอกจากเราปลูกไว้สวยงามแล้วก็ขยายพันธุ์ไว้ แบ่งปันเพื่อนๆ เป็นกิจกรรมเราเนาะนู่นแม่พันธุ์นางไหมพี่พร นู่นค่ะ ไม่ได้อยู่ในไม่ได้อยู่ในตู้นะคะ รวยล้นฟ้ารวยล้นฟ้าจะมีกระดูกเขียวกับกระดูกขาวนะทุกคน ค่ะสวย เนี่ย พี่พรทำ รวยล้นฟ้า อยู่ในกระบะนู้น พี่พรจะชอบเลี้ยงเลี้ยงนอกตู้นะทุกคนในตู้พี่ก็พี่พรก็มีแต่เวลาเอาออกมาน่ะจะเหี่ยวตั้งไว้แป๊บเดียวเหี่ยว เราต้องเอามารอให้เขาฟื้นก่อนค่อยส่งเพื่อนๆบางทีเพื่อนๆรับไป บางทีเพื่อนๆรับไปก็ไปเหี่ยวไปเฉา เนี่ยต้องรอให้เขาแข็งแรงก่อน นะคะโอเคนะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่พรด้วยนะคะค่ะช่วงนี้ ก็ทำพันธุ์ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะทุกคนถ้าใครมี ต้นฝนได้ขายแน่นอนแต่เดี๋ยวนี้พี่พรก็ห่อทุกวันแพ็คทุกวันแหละค่ะ ห่อทุกวันแพ็คทุกวันค่ะขอบคุณมากๆนะคะขอให้เพื่อนๆเลี้ยงบอนสีอย่างมีความสุข สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะโชคดีนะคะทุกคน บุญรักษาพระคุ้มครองขอให้โชคดีตลอดวันและตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ